Xin chào xin chào สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินกับบอลแซ่บคักพูดพบพอกันนี่แหละครับ มื้อนี้มื้อนี้ได้น้ำพริกผักต้มครับพี่น้อง น้ำพริกผักต้มครับ มีชะอมต้ม แล้วก็ไอ้ดอกแคพี่น้อง ดอกแคแดงลวกแล้วก็จะเป็นสีประมาณในสีม่วงๆออกม่วงๆดำๆพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดผักดอง แล้วก็มะเขือพวง แล้วก็นี่ครับพี่น้อง แกงส้มสายบัวครับพี่น้อง แกงส้มสายบัวใส่ปลากระป๋องพี่น้องซดน้ำไว้ซดน้ำครับ แล้วก็มีปลาทูทอดด้วยครับปลาทูทอด วันนี้ขออนุญาตใช้มือรับประทานนะครับ กินมือเนาะพี่น้องเนาะใช้มือรับประทานบ่ต้องว่าหลายห่างครับบ่หิวคือบ่กินบ่กินคือบ่หิวคือเก่าครับพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อครับ มาซุมกันกินข้าวครับพี่น้องมา ก่อนอื่นซดน้ำไอ้แกงส้มก่อนพี่น้องอืมแซ่บ <laughs> พี่น้องมาโอ้ยปลาทูไหมพี่น้องเลยหัว หัวปลาทูกรอบกรอบอืมกรอบมากพี่น้องชะอม เมนูข้าวหมดหมอนครับพี่น้องเลย <laughs> ครับพริกพริกผง เอ้ยแจ่วละเลงพี่น้องเอ้ยใส่มะขามเปียกใส่น้ำปลาร้าใส่หอมพี่น้อง มาครับคำแรกมา อืมอืมเห็ดอืมอร่อยพี่น้องอืมอืมแกงส้มสายบัวคือดีมากพี่น้องเลยอืมอืมแกงส้มสายบัวใส่ปลากระป๋องพี่น้องอืมอร่อยมากซดน้ำโล่งคอดีพี่น้องออกเปรี้ยวๆเนาะอืม อืม แจ่วพริกผงละเลง อืม ปลาทูทอดไปหน่อย ปลาทูทอด อืม เนื้อฟูๆ อืม ดอกแค อืม มะเขือพวง อืม น้ำพริกผักนี่คือดีมากเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> กินข้าวกับน้ำพริกกับผักนี่กินได้เยอะจะเรื่องอาหาร อืม อืม อร่อย อืม ชะอมพี่น้อง <coughs> ชะอมลวกเนาะ นี่ โอ้ยของแซ่บ กินกับน้ำพริกอร่อยพี่น้อง เมนูเจริญอาหารพี่น้อง มะเขือ มะเขือพวง พี่น้อง <laughs> หล่น แกงส้มก็อร่อยพี่น้อง อืม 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 ปลากระป๋อง อืม สุดยอดพี่น้องแซ่บมาก อืม แซ่บ อร่อย ปลาทู กินก็ดูต้องดูก้างด้วยพี่น้อง อืม แซ่บครับ จานเขาก็เลื่อนไปเลื่อนมา <laughs> แบบบ้านๆโดยเฉพาะโดยแท้จริงพี่น้องเลยกิน อร่อย อืม อืม ชะอม ม่วนครับพี่น้อง ทานน้ำพริก ปลาทูปก จวดครับ อืม ผักดองยักษ์ แซ่บมาก ดอกแคก็อร่อย ดอกแคลวกเนาะ <coughs> กินกับน้ำพริกก็สุดยอดเหมือนกันแล้วพี่น้อง อร่อย เห็ดพี่น้อง <coughs> อร่อยครับ แกงส้มก็ยังนัว จี๊ดจ๊าดพี่น้องเอ้ย ซดน้ำก็โล่งคอ แกงส้มสายบัว อืม อืม โอ้ยอิ่มพี่น้องจังไหนมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับ ผิดพลาดประการใดบอลก็ขอโทษขออภัยนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ